อีกครั้งหนึ่งเพราะคิดว่าได้ทำอะไรคล้ายๆกันไปแล้วเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวที่เกิดเนี่ย ตอนนี้มันรู้กันแล้วนะคะ ว่าเกิดจากผู้ใหญ่ใจดีน้อยใจแล้วต้องการจะปิ้งปลาประชดแมวเขายอมรับแล้วนะคะดิฉันเอามาให้ดู เอามาให้เห็นแล้วว่าเขายอมรับว่าที่เขาทำเนี่ยเขาต้องการสอนมวยให้สาวิตรีรู้ว่าเงินฉันถ้าให้เธอได้แล้วเธอไม่ซีโรราบเธอไม่ทำตามใจฉันเธออ่านแชทไม่ทันเธอไม่นั่นไม่นี่เธอไม่ใส่ใจฉันฉันก็เอาเงินของฉันเนี่ยไปให้เพื่อนเธอได้เหมือนกัน แล้วเธอจะต้องเสียหน้า เธอจะต้องหวั่นเกรงว่าใครจะมองยังไงว่าเพื่อนเธอโตมาด้วยกันเพื่อนที่อยู่ที่กกอกด้วยกันก็ยังทิ้งเธอเพราะเธอ ไม่สนใจใครไม่เอาใจใส่เพื่อนไม่เอาใจใส่ผู้ใหญ่ใจดีแล้วเธอก็เป็นคนช่างนินทาเรื่องที่เธอนินทาฉันไว้กับเพื่อนๆเขาจะมาเล่าให้ฉันฟังแล้วฉันก็จะเล่าให้เขาฟังว่าเธอนินทาอะไรเขาไว้ เป็นการเตรียมแผนเตรียมการเพื่อที่จะฉีกหน้าสาวิตรีทีนี้พอฉีกไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลอย่างที่ตัวเองต้องการ ก็เริ่มออกมาประจานเธอนินทาคนนั้นเธอนินทาคนนี้เธอเอาของฉันไปเท่านั้นเท่านี้เรื่องมันเกิดจากจุดตรงนี้นะคะหลายคนอย่างนางแหลมก็จะบอกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดี ก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษเขามันก็จบแล้วไม่ต้องมามากเรื่องคนที่ทำให้เรื่องมันยืดยาวต่อก็คือยาน ดิฉันอยากจะตั้งคำถามกับทุกคน บูมก็เคยเอาผู้ใหญ่ใจดีออกมาพูดออกมาที่ขาดกันเพราะอะไรเพราะคุณก็คิดว่าคุณเป็นคน จะมาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะเหยียบหัวกันขนาดนั้นมันไม่ได้ ในเมื่อเรื่องมันเริ่มต้นจากเมรีกับสเลเตวางแผนกัน ว่าจะสอนมวยอย่าบอกว่าสเลเตเคยบอกว่าพยายามเตือนแล้วอย่าลืมว่าสเลเตเป็นนางนกต่อที่ติดต่อให้แจ๊ดได้คุยกับเมรีเขาอยู่ในทุกขั้นตอนกระบวนการนี้แล้วเขาก็ไปเที่ยวด้วยกันหลังจากนั้นก็จะมีการยังไปเที่ยวไปทำบุญอะไรด้วยกันประกาศให้เห็นว่าเขาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันและเขาก็พูดอยู่เสมอว่าไม่อยากให้ สาวิตรี ไปหือหาอะไรทางอื่น น่าจะยอมรับซะน่าจะยอมคุยซะ เพราะฉะนั้นสเลเตรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น เรื่องมันมาเสียที่สาวิตรีและดิฉันออกมาก็คือว่าการที่คุณมานั่งพูดว่าสาวิตรีเนรคุณเอาผู้ใหญ่ใจดีไปนินทาไปช่อโกงไปหลอกเขาไปอ้อนไปขอเขาได้นั่นได้นี่มาแล้วไม่สำนึกบุญคุณเขาดิฉันอยากจะชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะคะ ไอ้อันภาพบางอันที่เอามาแล้วบอกว่าเนี่ยคือการขอขอเงินไปเป็นค่าทนายอะไรยังไงนะ มันมีหลักฐาน ว่าเขาจ่ายเงินค่าทนายเอง เพียงแต่เขาเล่าก็พูดให้ฟังว่าเขาไม่พร้อมที่จะไปทำอะไรอย่างอื่น ไอ้การที่อยากจะให้เขาไปฟ้องคนนู้นคนนี้เนี่ยเขาไม่พร้อม เงินเขามีอยู่แม้จะมีคนจ่ายให้ เขาก็ยังต้องเสียเวลาเสียอะไรเขาไม่พร้อม ซึ่งไอ้ตัวคนที่บอกว่าจะจ่ายคือตัวดิฉันตัวดิฉันดิฉันแค่ถามเขาว่าถ้าจะเอา ถ้าพร้อมจะทำ ฉันช่วย ไม่ว่าจะเป็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นอะไรฉันช่วย แต่อยู่ที่เขาตัดสินใจมีคนมาถามดิฉันมากมายดิฉันบอกว่าแล้วแต่เขาจะตัดสินใจถ้าเขาไม่พร้อมเราไม่ใช่คนที่จะต้องไปเหนื่อยยากไปเสียเวลา ก็ต้องเขาเป็นคนดูว่าเขาพร้อมไหม ดิฉันได้เห็นอันนั้นเหมือนจะมีการจะบอกให้ดิฉันเข้าใจว่าดิฉันไปผลักดันเขาให้เครียดทำไมเรื่องฟ้องร้องซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ค่ะ เรารู้เราคุยกันอยู่ ทีเนี้ยมันมีการเอาออกไปด่าทอเอาไปพูดไปเกริ่นไปพูดตัวเลขอะไรที่มันรู้เลยว่ามาจากไม่ปากเมรีก็ปากเสเลเตเพราะว่าข้อความมันเหมือนเหมือนกันดิฉันเลยเอามาให้ดู ว่าจริงๆคนที่เขาเคยเป็นพี่สาวน้องสาวกันเนี่ยเวลาเขาคุยเขาคุยกันเรื่องอะไรสาวิตรีมีการเตรียมตัวพร้อมอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยๆดูแล้วคุณจะเห็น การวางตัวจะเห็นการวางชีวิตของสาวิตรี และจะเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะไปอ้อนไปขออะไรยังไงแต่มันมีการไปเล่าว่าไปขอไปปอกลอกไปช่อโกง แล้วคนก็เอามาพูดว่าได้มาขนาดนั้นควรจะขอบคุณเขาขอโทษเขาควรจะหุบปากควรจะอยู่นิ่งคือควรจะให้เขาเหยียบหัวว่างั้นเถอะแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างที่ผู้หญิงสองคนที่เอาไปเล่านะคะ ค่อยๆดูกันค่ะ เดี๋ยวเราดูแชทนี้กันนะคะดูกันชัดๆนะมันเป็นวันที่ยี่สิบแปดมกราคมปีสองห้านี่นะคะ ก็มีการถามจากฝ่ายคนที่เป็นพี่ว่าเที่ยวไหนตรุษจีนตอนแรกก็จะกลับไทยตรุษจีนแต่ตั๋วเครื่องบินแพงโคตรๆนะครับกลับหลังตรุษจีนก็ได้อันนี้เป็นประมาณแปดโมงห้าสิบแปดก็ตีซะว่าเก้าโมงนะคะ ประมาณ เที่ยงสิบหกนาที สาวิตรีก็ตอบว่าน้องว่าจะไปที่กรมที่ดินค่ะเอาโฉนดไปประเมินไว้ประกันตัวคดีสวนหวายอีกคนก็บอกไงเป็นงั้นล่ะ สาวิตรีก็อธิบายว่าเราตกเป็นจำเลยเราก็ต้องเตรียมหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวอยู่แล้วค่ะพี่เมย์ถ้าเราไม่มีเงินสดหรือถ้าเราไม่อยากใช้เงินสดประกันตัวอันนี้เราก็รู้ว่าสาวิตรีทำอย่างนั้นจริงๆอันนี้หรือเปล่าคือทักมาแปดโมงกว่าสาวิตรีจะตอบเป็นเที่ยงก็ดูเหมือนสาวิตรีไม่ค่อยใส่ใจหรือเปล่าแต่คุณอย่าลืมว่าคนนึงทักมาคุยเรื่องจะไปเที่ยวตรุษจีนจะไปอะไรยังไงแต่อีกคนนึงเขามีคดีคาอยู่เขาต้องไปทำเรื่องทำราวต้องไปอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย คนเป็นพี่ ที่เขาไว้ใจมากได้เห็นตรงนี้ไหมนะคะ ได้เข้าใจตรงนี้ไหมแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงสาวิตรีไม่ได้เอาเงินใครประกันตัวนะคะใช้หลักทรัพย์ เอาโฉนดไป ตีราคากับ กรมที่ดินแล้วก็เอาไปวางเป็นหลักทรัพย์ประกันตัวมีคดีก็ต้องเตรียมพร้อมคุณเห็นไหมคะว่าเขาเป็นคนที่เตรียมพร้อมขนาดไหน มีความคิดว่าถ้าเอาเงินไปวางเดี๋ยวเงินมันจะจมเงินเราอาจจะต้องใช้ในการทำมาค้าขายต่อไปไอ้โฉนดอันเนี้ยวางไม่ได้จบคดีแล้วเดี๋ยวก็ได้คืนอันนี้คือสาวิตรีคุณเห็นการดำเนินชีวิตเขาไหม ยังคิดอยู่ไหมว่าผู้หญิงแบบนี้จะต้องขอขอขอ ทุกคนก็จะบอกว่าคดีสวนหวายเขาก็ช่วยซื้อที่ตรงนั้นเขาก็ช่วยมีตรงไหนล่ะ มีแต่มโนเอาเองว่าได้มาเป็นล้านล้านได้นู่นได้นี่ไม่สำนึกบุญคุณเขาอันนี้ก็เห็นนะคะว่าเขาอธิบายเรื่องการ วางหลักประกันตัวสวนหวายเขาใช้อะไร ค่ะและอันนี้ก็สาวิตรีก็ได้อธิบายไว้ทำให้เราเห็นแนวคิดของสาวิตรี ทำให้เราเห็นแนวคิดของสาวิตรีว่านะคะ เขาบอกว่าเขาจะต้องเตรียมไว้ก่อนนะคะอีกฝ่ายก็ถามว่าใช้เงินเยอะมากหรือสาวิตรีก็บอกว่าก็แค่หลักหมื่นแต่ไม่รู้ว่าจะกี่หมื่นประมาณประมาณสักห้าหมื่นเขาบอกเขาไม่อยากเอาเงินไปขังไว้ตรงนั้นก็เลยตัดสินใจใช้โฉนดแทนเพราะจบคดีแล้วเราก็ได้กลับคืนมาค่ะนี่คือแนวคิดของผู้หญิงที่ชื่อสาวิตรี เขาเตรียมพร้อมเขาไม่ได้คิดแต่จะตั้งหน้าตั้งตาขออย่างเดียว เขาไม่ได้คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวไปอ้อนไปบอกเขาก็บอกชัดเจนว่าเขาตกเป็นจำเลยเขาต้องเตรียมตัวพร้อมนะคะมันก็เหมือนกันกับตอนที่ไปฟังคำพิพากษาที่ดิฉันบอกว่า เงินสินไหมยังไม่เท่าไหร่แต่เงินค่าปรับต้องมีนะถ้าไม่มีเดี๋ยวจะมีปัญหาเตรียมให้พร้อมประมาณเท่าไหร่ ถ้าไม่มั่นใจ อะไรบอกกันมาล่วงหน้าช่วยได้พร้อมช่วยได้ แต่เป็นลักษณะเป็นเงินยืมดิฉันพูดอย่างนี้เสมอนะดิฉันไม่ใช่คนร่ำรวยที่จะไปนั่งเปย์ใครแล้วมาทวงบุญคุณนะคะเป็นเงินยืมมีเมื่อไหร่ก็ค่อยมาว่ากันแต่เขาก็บอกว่าเขาเตรียมไว้แล้วมีคนช่วยเตรียมไว้ให้แล้วก็คือเขาเตรียมพร้อมเขามีตรงนี้สำรองอยู่แม่ไม่ต้องห่วงนี่คือสาวิตรีค่ะฉันไม่มีโอกาสจะรู้ได้เลยว่าเขาไปเตรียมไว้อะไรยังไงหรือเปล่าถ้าเขาจะเอาเงินเขาอาจจะบอกว่าหนูขาดพอดีแม่แล้วก็ เนียนๆไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันไม่ใช่วิสัยของสาวิตรีอย่างที่พวกคุณบอกว่าก็เขาเป็นผู้ใหญ่เขาเปย์ให้เราต้องยอมสิต้องขอโทษสิ เอาเงินมาให้แล้วเงินมันใหญ่กว่าหัวใจใหญ่กว่าศักดิ์ศรีเหรอคะถามหน่อยไอ้คนที่พูดไอ้คนที่โดดงับอย่างแหลมเนี่ยออกมาบอกว่าก็แค่ขอโทษแล้วก็ขอบคุณเขามันก็จะจบยานไม่ต้องเอามาลากยาวถ้ายานไม่ลากยาวแหลมจะแหลมจะได้โดดงับคอนเทนต์เหรอจ๊ะแหลมนะป่านนี้ก็ยังกรีดยางนัวๆอยู่ไม่ต้องทิ้งมีดกรีดยางมางับคอนเทนต์อย่างนี้จริงไหมจ๊ะ ค่ะทีนี้มาถึงแชทนี้นะคะก็เป็นการชี้ให้เห็นวิธีการมองชีวิตวิธีการดำเนินชีวิตของสาวิตรี ยี่สิบ กุมภาพันธ์ประมาณเที่ยง ห้าสิบสี่ นะคะ ไม่รู้ว่าเขาคุยกันมาก่อนเรื่องอะไรยังไงน่าจะเป็นในเรื่องของ เรื่องการเร่งสร้างบ้านอะไรแบบนี้นะคะสาวิตรีบอกว่าถ้าน้องมีเงินตอนนี้น้องก็คงยังไม่เอาไปทำบ้านหรอก หรอกค่ะพี่เมย์คงเก็บไว้ก่อนไว้ใช้อะไรที่จำเป็นก่อนที่น้องยังไม่ทำเพราะว่าน้องยังมีบ้านนอนค่ะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องบ้านเลยแต่มันกระทบจิตใจนิดหน่อยตรงที่เรามีความสามารถที่จะทำได้ถ้าไม่มีไอ้พวกเลวนี่มาเบรกให้ชีวิตน้องวุ่นวายแค่เศร้าตรงนี้เองค่ะเดี๋ยวน้องมีกำลังใจน้องก็ทำต่อเองค่ะ และข้างล่างก็คือว่ามีอะไรให้พี่ช่วยบอกพี่นะเงินอาจจะช้าหน่อยต้องเอาอ่ามันสุดแค่นี้นะคะเดี๋ยวก็จะเป็นอะไรต่อไปทีนี้ก็บอกให้เห็นว่ามันมีการคุยกันอะไรสักอย่างนึงเหมือนจะต้อง ต้องใช้เงินเขาน่าจะเป็นเรื่องบ้านคืออยากจะสร้างบ้านให้มันเสร็จๆอาจจะมีการเสนอจะช่วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าสาวิตรีก็บอกไปตรงๆว่าคือถ้ามีเงินตอนนี้บ้านที่มันยังมีอยู่ เขามีความสามารถจริงๆเนี่ยนะคะก็มีความสามารถพอที่จะสร้างได้เองแหละแต่ไอ้คดีความอะไรหลายอย่างให้เขาต้องไปจ่ายค่าทนายให้เขาต้องไปนั่นให้เขาต้องไปนี่เขารู้สึกเศร้าใจตรงนี้เหมือนกับมีอะไรคอยบั่นทอนเขาอยู่ตลอดเวลาคนพวกนี้คอยบั่นทอนให้เขาพอเขาจะเดินไปได้ไอ้พวกนี้มันก็เตะตัดขาเขาให้เขาต้องทรุดลงมาตะเกียกตะกายขึ้นยืนใหม่สู้ใหม่สะสมใหม่ เขารู้สึกเหนื่อยล้านะคะอันนี้เขาจะรู้สึกเหนื่อยล้าแต่เขาคิดว่าเขาไหวเดี๋ยวเขามีใหม่เขาก็ค่อยสู้ต่อไปแต่ถ้ามีเงินตอนนี้คงยังไม่ไปทุ่มอะไรตรงอื่นคือต้องเก็บไว้ก่อนไม่รู้ว่าข้างหน้าต้องใช้อะไรบ้างนะคะโดยเฉพาะต้องใช้ในการเป็นทุนทำมาหากิน ค่ะส่วนอันนี้เป็นแชทต่อเนื่องนะคะเราก็จะเห็นว่าต่อเนื่องมาว่าเศร้าใจตรงนี้เองเดี๋ยวมีกำลังใจน้องทำต่อเองค่ะส่วนทางเมรีก็ตอบว่ามีอะไรให้ช่วยบอกพี่นะเงินอาจจะช้าหน่อยต้องเอาไปช่วยแม่ก่อนบ้านเก่าปลูกมานานโดนพายุปีที่แล้วหนักนะคะเมื่อวานไปเยี่ยมเห็นกำลังมุงหลังคาโดนยืมเงินเลยไม่ให้ก็ไม่ได้แม่อยู่กับเขากำลังถามป้าว่าได้ไหมพี่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนี่ก็เป็นการเล่าคุยกันระหว่างพี่สาวกับน้องสาวโดยบอกว่าเออถ้าเดือดร้อนอะไรยังไงนะก็บอกได้แต่การจะช่วยอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าโดนยืมเงินไปแล้วนะคะคือไปเยี่ยมไปเยี่ยมแม่แล้วก็เห็นว่าบ้านที่แม่อาศัยอยู่น่าจะอยู่กับคนอื่นอาจจะอะไรไม่รู้อยู่กับ